ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมบิวคุงนะ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Ark Survival นะครับผมนะ ก็ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Ark Survival Mobile นะ มันไม่ใช่ Ark Survival นะ คือ Ark Survival Mobile นะครับผมนะ <laughs> อันนี้ผมก็จะเล่นโหมดแบบ Easy นะครับ แล้วก็เล่นอันนี้นะครับ มันจะเป็น Survival Mode นะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตายแล้วของแบบ ไม่ตกนะครับ หมายถึงพวกของที่เราแบบคราฟมาแล้วอ่ะ แต่ถ้ามันพวกแบบผลไม้อะไรเงี้ยมันก็จะตกนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลย อันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งมาเล่นได้ไม่นานนี้นะครับ แต่ผมก็พอจะเล่นเป็นอยู่นะ เพราะว่าผมก็ศึกษามาก่อนที่จะมาเล่นนะครับ นี่ผมก็จะตั้งชื่อเป็น บิวนะครับผม เบลนะครับ ตั้งไปแล้วนะ ก็สำหรับแต่งตัวละครเนี่ย <laughs> มันต้องจะทุเรศแน่นอนนะครับ อันนี้สำหรับความหัวใช่ไหมเอาตั้งกลาง คิ้ว ตั้งต่ำ โอ้โหหน้าอุ้ย ทุเรศมากเลย <laughs> เอาหน้าประมาณนี้แล้วกันนะ อ๋ออันนี้คืออะไรอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมนี่หัวหลิมไปหน่อยนะครับ <laughs> ตั้งประมาณนี้แล้วกัน อันนี้แบนเลยครับโอ้โห <laughs> ตั้งเป็นกลางๆนะครับ อ๋ออันนี้ระยะประมาณนี้นะแล้วก็กล้ามใช่ไหมกล้ามเนี่ยผมก็จะไว้อย่างนี้นะ ไป ผมจะเกิดในโซน easy เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดในโซน medium ผมจะตายเนี่ยผมเคยลองแล้วนะครับผมตายหาตายหิวเลยนะ ก็ถือว่าเป็นแบบ การท้าทายแบบนึงนะแต่ว่ามันจะยากมากนะแค่ easy medium มันก็ยากแล้วนะ นับภาษาอะไรกับ hard นะครับจริงไหม ใช่ อันนี้มันก็จะมี quest ที่เรามาทำตอนแรกเนี่ย เล่นอันนี้ให้กระโดดนะ ต่อไปอาวุธนะครับก็คือไม้นะครับ อีเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ไม้ครับนะที่ต่อยไม้แล้วนี่ไม่เจ็บนะอันนี้เจ็บนะ ไม่ทำไมผมไม่ได้ไม้เลยผมได้แต่อะไรสักอย่างนะ อ๋อฮะ ผมรู้สึกว่าเสียงบางทีมันอาจจะดังไปนะครับคนดูอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมนะ เฮ้ยจริงๆผมปรับเสียงมาขนาดนี้แล้วนะ ทุกคนอาจจะเริ่มได้ยินละอันนี้ผมก็จะปิดเสียงไปเลยนะเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงผมอย่างชัดเจนนะครับผมนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ICOLL นี่คืออะไรเนี่ย อันนี้เก็บ stone เนี่ยครับเก็บไปมันให้เก็บกี่อันวะเนี่ย มันจะหลายอันอยู่นะ นี่เก็บ เอาทำไมมันยังไม่ได้อะ มันเขียนว่า stone ไม่ใช่เหรอวะ โอเคโอเคแปลว่าเก็บไปเรื่อยๆมันจะให้เก็บเยอะๆนะ โอ้โดโด้นี่หว่าไอ้พวกนี้คือโดโด้นะครับเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยดุร้ายนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ ไม่ค่อยเก่งมากนะ อ๋อเขาให้ craft เว้ยมันไม่ใช่ให้เก็บหิน โง่จริงๆเลยกูเนี่ย <laughs> โคตรโง่จริงๆผมพูดตรงๆเลยผมโง่มากนะครับ ต่อไปให้ขุด stone เหรอน่าจะใช่นะหรือว่าให้ถือวะ ถือป่ะ ใช่ให้ถือให้ edit นะครับผมตอนนี้ผมเวลก็ up แล้วนะ แค่ทำอย่างนี้เวลก็ up แล้วนะครับผมนะ ก็ผมอาจจะมีเล่นนอกรอบมากนะเพื่อไปฝึกฝีมือนะครับแล้วก็เอาเลเวลเนาะทุกคนจะได้ไม่เบื่อนะครับผม เอาว่าเก็บเบอร์รี่ eat for berry นะครับเขาให้กินเบอร์รี่นะผมก็จะกินเป็นอันนี้แล้วกันนะ โอเคอ๋อมันยังไม่พอ กินน้ำก่อนนะเพราะเมื่อกี้มันจะทำให้หิวนะเบอร์รี่เมื่อกี้นะครับ โอเคโอเคเก็บวัชพืชนะครับเก็บไป เก็บวัชพืชนะครับถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยจริงนะ เก็บวัชพืชไป เก็บวัชพืชเก็บวัชพืชนะครับ อันนี้คือไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์ก็จะเป็นมากนะต่อไปการ craft ของนะครับผมนะ ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ ต่อไปเรียนรู้ engram นะครับผม quest ต่อไปให้อะไร eat for berry ใช่ไหมเมื่อกี้ผมก็ถือว่ากินไปแล้วนะผมจะให้กินอีกก็กินไป ปึ๊บปึ๊บ โอเค ต่อไปก็ให้ drink นะครับก็คือ ดื่มนะครับดื่มน้ำนะ ดื่มน้ำเวลผม up แล้วนะครับผม ก็แค่การทำ quest ง่ายๆนะครับ แล้วทำให้เวลเรา up ได้แล้วนะต่อไปก็ อะไรเนี่ยคอไอ้ camping เหรอ เฮ้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันแปลว่าอะไรนะ คือผมก็ค่อนข้างจะโง่ภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมนะ ผมมาเป็นว่าเรามาขุดหินหา flint ด้วยแล้วกันนะ flint ก็จำเป็นนะครับผมแต่ว่าช่วงแรกจะไม่มากนะช่วงหลังก็ไม่มากนะครับ สรุปจำเป็นไหมเนี่ย รู้สึกมันจะให้ทำอะไรเก็บหินเหรอ ทำอะไรก็ได้นะครับประมาณนั้นนะ เก็บ ต่อไปให้ craft camping นะครับอ๋อเมื่อกี้คือประมาณให้เราเก็บหินนะเก็บของเพื่อไป สร้างแบบ camping นะครับเพื่อจะทำ เป็นที่ย่างไม้นะครับต่อไปให้วาง camping ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะวาง camping นะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย raptor เฮ้ยไม่ใช่ raptor อะไรอ่ะ ดีโร่เหรอดีโร่เหรอเฮ้ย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 ตายผมจะตายกระดูกผมหักกระดูกผมหักกระดูกผมหักอ้าว ผมตายเลยทุกคน อ้าวเฮ้ยขนาดอันนี้คือขนาดแบบ easy นะครับผมยังแพ้เลย จะนับภาษาอะไรกับ hardcore จะอะไร โอ้โหก็คือแบบกากมากนะครับผมโอเคเห็นไหมของมันจะไม่ตกนะครับแต่ว่าอย่างอื่นจะตกเลยนะ ผมก็ต้องไปฆ่ามันนะครับเพื่อจะเอาเนื้อมันมากินแล้วก็ล้างแค้น เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยฆ่าฉันแล้วก็หนีเหรอ หนีเหรอหนีไปไหนหนีไปไหนฮะฮะฮะข้าไม่กลัวหรอกข้าไม่กลัวข้าไม่กลัวหรอก ข้าไม่กลัวหรอก ข้าไม่กลัวหรอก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 ข้าไม่กลัวหรอกนี่มาโอ้ยเฮ้ยอีกตัวนึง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะตายผมจะตายผมจะตายเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยแล้วผมชนะแล้วเนี่ยโอ้โห เกือบไม่รอดเหมือนกันนะเอาเนื้อมา เอาเนื้อมา เจ็บ เจ็บมากนะครับผม โอ้ โอ้ โอ้เก็บไข่มากิน มา กินโอ้โหอิ่ม เอาไปจ้ะ เอาแล้วเมื่อกี้ศพมันกระเด้งลอยไปไหนแล้วผมฟาดหัวมันแตกนะ <laughs> เป็นไงอะครับน้องๆ <laughs> น้องๆเอดิโลทั้งหลายนะครับต้องเกรงกลัวนะครับผม เอ้ศพมันไปไหนวะผมจะแทะศพมัน <laughs> พูดซะเป็นเหมือนผมเป็นหมาเลยแหละ มาเร็ว เฮ้ยศพมันอยู่ไหนวะเนี่ย ผมหาไม่เจอว่ะจริงๆแล้วนะโอเคโอเค แล้วผมจะทิ้งของไม่จำเป็นไปแล้วกันนะมีอะไรมั้ง อ้าว เดี๋ยวแล้วเหล็กที่ผมพูดมาแบบหรือว่าผมทิ้งไปแล้วว่าเมื่อกี้เอ๊ะ ยังนี่หว่า ว่าช่างแม่งมันนะครับผมนะ ผมคิดว่าผมจะอยู่แถวนี้นะแถวนี้มันมีพวกโดโด้นะครับเยอะนี่ อาจจะอยู่แถวนี้เนี่ยแต่ขอสำรวจก่อนนะแล้วผมจะสร้างแคมปิ้งอยู่นะครับ ไม่ก็ตรงนี้นะครับ เฮ้ยตรงนั้นมันมีนั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไร airdrop เหรอมันมี airdrop อยู่นะครับผมจะไปเก็บ airdrop นะ แต่ว่าบ้านเราจะอยู่ตรงนี้นะครับผมจะ craft camping นะ อ๋อผมขาดหิน หินมา หินมา เฮ้ยขุดขุด ขุดเอาเหล็กมาทำไมไม่เอา เอาหินมาโอ้โห ผมได้แต่ flint นะครับ คือมันต้องใช้ขวานนะถึงจะได้แบบของแบบ ที่เขาเรียกว่าไงได้หินนะครับเมื่อกี้ผมก็ลืม craft เนาะเดี๋ยว craft แป๊บ มันจะได้หินนะครับถ้าใช้ขวานเนี่ยมันจะได้หินเนาะ ถ้าใช้ขวานเนี่ยมันจะได้หินเยอะนะครับไม่เชื่อดูนี่ เฮ้ย เห็นไหมมันจะได้หินนะครับผม ที่ผมยัง craft ไม่ได้ เกมมันขาดไม้นะแต่ว่าผมจะขุดหินไปด้วยนะ แต่มันก็ได้ flint ด้วยนะมันจะปนๆกันไปเนาะแต่จะได้หินเยอะกว่านะครับ เฮ้ยกระโดดฟันเลยเฮ้ยผม เฮ้ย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 ดีโร่เฮ้ยอุ้ย มาดิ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 โอ้โหมันเวล12เลยครับทุกคน เฮ้ยผมกระดูกหักผมกระดูกหักเรียบร้อย โอ้โหอ้าว ผมติดพิษตายว่ะทุกคน โอ้โห โอ้ easy ขนาดนี้หมด easy แล้วผมยังตายรัวๆเลย เอาดิ เอาดิทุกคน คือแบบผมไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะแบบขนาดนี้นะ คือผมจำได้ที่ผมเล่นล่าสุดนี่คือแบบก็แบบ ง่ายๆครับผมรู้สึกว่าเป็นเพราะว่าผมมาเกิด easy โซน2นะไม่เกิดโซน1วะ เฮ้ยปะโถเอ้ย ว่าเราครับแคมปิ้งเลยดีกว่า มา เดี๋ยวผมจะทำแคมปิ้งกับนี้เนาะ เอ๊ะเอาวางไว้ตรงไหนตรงนี้ดีไหมน่าจะตรงนี้นะครับ เอ้าผมค้ามา2อันละ <laughs> ต่อไปก็จุดไฟใช่ไหม ไม้ไป อ่ะ นี่จุดไฟอะครับ โอ้โหสุดยอดไปเลย ต่อไปเขาให้ทำอะไรเนี่ย รี คือยังไงทำลายเหรอใช่ป่ะไม่น่าใช่ มันสร้างไม้ให้ทำลายหรือไม่ใช่ละ เอ้ยเขาให้ทำอะไรเนี่ย อ้าวมันก็ไม่ได้ให้นี่ดีหว่าเดี๋ยว งงอะผมงงแต่แถวนี้มันจะมีสัตว์ดุร้ายอยู่ผมจำได้อยู่ มีสัตว์ดุร้ายอยู่นะแถวเนี้ย ตรงนั้นช่วงนั้นมันจะมีเยอะนะพวก ว่าเราจับดีโร่เลยแล้วกันนะเอามาเป็นแบบลูกน้องเนี่ยเพราะว่าผมเคยสร้างกองทัพดีโร่แล้วเนี่ยซึ่งแข็งแกร่งเนี่ยสามารถสู้กับทีเอ็กได้แล้ว มานี่มา มานี่มานี่เฮ้ยเวล2ถือว่าดีอยู่จะได้จับง่ายๆพ่นอะไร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  หลับไปดิ เอาเนื้อไป มันจะกินประมาณ3นะครับหรือไม่ก็4เนาะ อุ้ยมีสัตว์ดุร้ายอยู่แถวนี้ ไปแล้วผมไปแล้ว แล้วมันจะมาทำร้ายดีโร่ผมไหม มันตามผมมาป่ะตัวอะไรวะ raptor มันบอกว่ามันหมายถึงตัวอะไร raptor ใช่ raptor จะอยู่แถวนี้เหรอเฮ้ยไม่อะ raptor สามารถจะอยู่ในป่านะครับ เฮ้ยผมกลัวนั่นจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้แน่เลย มันขึ้นแจ้งเตือนนะครับมุมขวานะมันจะเขียนไว้นะเนี่ย โอ้โห T-Rex ไอ้เชี่ยโอ้โห part แรกเจอ T-Rex เลยว่ะ โอ้โหสุดยอดไปเลยนะทุกคน โอ้โหเจอ T-Rex ว่ะ เอาเรื่องว่ะ ถ้าผมมันไปโง่เนี่ยผมโดนกัดทีเราตายนะผม เอาเป็นว่าเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว ได้แล้วนะ เฮ้ยไปแล้ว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 ผมไปแล้ววันที่ตามวันนี้พี่โล เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอถ่ายรูปเป็นประเดิมหน่อยนะ เฮ้ยมันถ่ายมอง มา ถ่ายรูปกันดีโด <laughs> ดีโดแหละมันไม่ใช่ดีโดมันคือยูโรนะครับผมจำไม่ผิดนะ นี่โคตรเฟี้ยวอะครับทุกคน โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ See you.